อาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
เสียอย่างเดียว เนื้อเหนียวไปหน่อย
อ๋อ นี่มันคงเป็นเนื้อวัวแก่ครับ แต่ว่าอร่อยดีนะครับ เนี่ยดูสิครับ โหอาชามันกินไม่เหลือเลยนะครับเนี่ย
ที่กินเนี่ย เพราะชอบจริงๆ หรือเพราะเสียดาย
เพราะว่าอร่อยครับ
แปลว่าเธอคงยังไม่เคยกินเนื้อวัวสาวๆนะ เขาบอกว่าเนื้อวัวอ่อนๆเนี่ย อร่อยกว่าเนื้อวัวแก่ๆนะ
ถ้าเรื่องเนื้อเนี่ยนะครับ ต้องถามให้ชามาเลยครับคุณลำพรครับ มันเนี่ยครับโหกินเนื้อมาเยอะมากเลยนะครับ
อืม
นี่ ในฐานะที่แกเนี่ย ช่ำชองเรื่องเนื้อเนี่ยไหนแกบอกชัดๆสิว่าระหว่างเนื้อวัวแก่ กับเนื้อวัวอ่อน อะไรอร่อยกว่ากัน